สวัสดีครับทุกคน ว่าจะ มาไหว้พระมาชม อะไรที่วัดทองบนนี่หน่อยครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ตรงนี้ ฝนตกครับ โอ้ ว่าจะเดินลงไปถ่าย วิวสวยๆริมน้ำหน่อยครับ ยังไม่เคยเข้ามาเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับวัดทองบน อยู่ถนนพระราม3นะครับ ข้างๆกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาธุประดิษฐ์ วัดทองบน ฝนตกครับ ว้าแย่จัง ว่าจะลงไปดู ความสวยงามอลังการของวัดหน่อยว่าเป็นยังไง ข้างในมีอะไรบ้าง น่าจะเป็นท่าน้ำนะครับข้างใน โอ้ยฝนตก จะลงยังไงล่ะเนี่ย ข้างในเป็นท่าน้ำครับผม เป็นท่าน้ำครับ ฝนตกฝนตกพี่น้อง ตรงนี้เป็นท่าน้ำ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เลยต้องขับรถวนดู มีร้านกาแฟด้วย อ๋อ ขับรถวนดูแล้วกันครับ วัดทองบนนะครับ สิ่งก่อสร้างสวยงาม แปลกตาดี โอเคขับรถวนดูก็พอครับ ก็จะคล้ายๆวัดปริวาสที่มีท่าน้ำติด แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันแต่นี้จะเล็กกว่าวัดปริวาสนะครับโดยบริเวณโดยรวมของวัด ก็จะมี สิ่งก่อสร้าง ต่างๆนะครับ ทางเข้ามาก็จะเป็นพญานาคนะครับเป็นรั้วพญานาค พันยาวเลย เป็นรั้วนะครับติดกับถนนพระรามที่3สี่แยก สาธุประดิษฐ์ตัดพระราม3นะครับ วัดทองบนครับ ถ้าจะลงไป <coughs> เดินถ่าย วิวถ่ายบรรยากาศท่าน้ำก็ฝนตกครับ จะลงไปไหว้พระ ก็ไม่สะดวกครับได้แต่ขับรถวน ทางเข้าออกสังเกตง่ายๆก็จะเป็น พญานาคเลื้อยเป็นกำแพงอยู่ครับ ฝนตกฝนตก พาเพื่อนๆมาชม วัดทองบนครับถนนพระรามที่3ตั้งใจว่าจะเข้าไป ถ่ายอะไรตรงท่าน้ำหน่อยครับ ฝนตกลงรถไม่ได้ครับ ต้องวนออก อยู่ใกล้ๆกับ สี่แยกสาธุประดิษฐ์นะครับ ใกล้กับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาธุ ถนนพระรามที่3ครับ ออกมาถนนพระรามที่3แล้ว โอเคครับผม ติดกับบริษัทไลออนประเทศไทย ฝั่งตรงข้ามขวามือที่เห็นก็คือวัดดอกไม้ครับ วัดดอกไม้เนี่ยน่าจะเป็นวัดของ พี่น้องชาวไทยใหญ่มากราบไหว้ เยอะมากนะครับวัดดอกไม้ ตัวนี้คือสถานีรถ BRT วัดดอกไม้ครับ ข้างหน้าคือสะพานพระราม9ครับ โอเคครับทุกคนสำหรับเช้านี้ นั่งรถตลอน ตั้งใจว่าจะเข้าไปไหว้พระไป เดินดูวิวริมแม่น้ำตรงท่าน้ำหน้าวัดทองบนครับฝนตก เลยต้องเปลี่ยนเป็นขับรถวนอย่างเดียว โอเคนะครับผมสวัสดีครับทุกคนบายบายปูนปูน